ค่ะ วันนี้ป้าปุ้มจะมารีวิวตาชั่งดิจิตอลนะคะ ไม่ได้แกะกล่องให้ดูนะคะ เพราะว่าเอาไปทดสอบใช้ดูก่อนนะคะว่า โอเคไหม ใช้ดีหรือเปล่า นี่นะคะ เป็นตาชั่งดิจิตอลนะคะ ป้าปุ้มสั่งในออนไลน์เนาะ แอปส้ม แอปส้ม ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เขาแถมถ่านมาให้สองก้อนนะคะ เป็นก้อนเล็กๆนะ ป้าปุ้มแกะให้ดู นี่ ช่องตรงนี้ ใส่สองก้อนเป็นขนาด สาม เอ นะคะ อันนี้คือเขาแถมมาให้นะ เอ่อ ตาชั่งดิจิตอลนี้รู้สึกจะมีสองแบบนะคะ อีกรุ่นหนึ่งนี่สามารถจะใช้เป็น เอ่อ ถ่านชาร์จ เขาจะมีถ่านชาร์จมาให้ แล้วก็ไปเสียบกับ ยู เอส บี นะ ราคาก็จะเกือบเกือบ สองร้อยอ่ะ แต่ป้าปุ้ม ใช้ราคาแค่นี้พอ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เพราะว่าถ่านมันไม่แพงอ่ะ ก็เล็กๆ นี่นะคะ เดิมเมื่อก่อนป้าปุ้มใช้ แบบนี้นะคะ รู้สึกว่า ไม่ค่อยแม่นนะ เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าจริงๆตัวนี้ป้าปุ้มก็มองมานานแล้วนะ แต่ไม่ได้ตัดสินใจซื้อสักทีนะคะ ทีนี้ถึงถึงความจำเป็นต้องต้องใช้แล้วนะคะ เพราะต้องต้องการความแม่นยำค่ะ เพราะตัวนี้ป้าปุ้มก็ใช้มานานแล้วนะ รู้สึกจะซื้อจากไดโซะนะ จำราคาไม่ได้แล้วกี่บาท น้ำหนักชั่งได้แค่ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ กลัวไม่ค่อยแม่น เพราะว่า ซื้อดิจิตอลเนี่ย ป้าปุ้มทดสอบแล้วว่าเขาเขาแม่นยำ ตรงดีนะคะ แล้วก็เนี่ยเมื่อก่อนป้าปุ้มก็จะใช้พวกเหยือกอะไรแบบนี้เขาก็จะมีขีดขีดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ บอกเป็น M เอ็ม แอล เนอะ ใช้ไปใช้มามันก็หายอะจาง ก็เลยอืมซื้อแบบนี้ดีกว่านะคะ อันนี้พอพอเราใส่ถ่านถ่านปุ๊บเนี่ยก็จะมีปุ่มปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะนี่กดหนึ่งครั้งนะคะ ยูนิตนี้ก็คือเลือกนะคะว่า เราจะเลือกเป็น เอ่ออะไร เช่นอย่างนี้ ตอนนี้เห็นขึ้นเป็นกิโลเห็นไหมคะ กดหนึ่งครั้ง เขียนว่าอะไรอ่ะ มองไม่ค่อยเห็น ที แอล เหรอ เนี่ย อัน อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็น on เป็น เอ็ม แอล ก็มีนะ เนี่ย อันนี้เป็นกรัมตัวแรกเนี่ย เห็นไหมเอ่ย ตัว G เป็นกรัม เป็น on เอ็ม แอล ซี ที นี่ย่อมาจากอะไรเอ่ย ไม่ค่อยได้ใช้ เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้นะ อ่ะ เนี่ยกิโล เนี่ยเห็นปะ ก็ก็จะมี เอ่อ น้ำหนักให้เราเลือกใช้นะ อย่างสมมติ อ่ะ เดี๋ยวป้าปุ้มใช้เป็นกรัมนะ ใช้เป็นกรัมนะ เนี่ย ตอนนี้เราวางไว้นะคะ เนี่ย ตัดให้เขาเป็นศูนย์ก่อนนะ อ่ะ เป็นศูนย์นะ อันนี้ป้าปุ้มวางภาชนะลงไปนะคะ เห็นไหม จะขึ้นมาว่ากี่กรัม แปดสิบกรัม เราก็จะกดหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะตัด ตัดน้ำหนักของภาชนะให้เป็นศูนย์นะ เป็นศูนย์เห็นไหม พอขึ้นเป็นศูนย์แล้วนะคะ นี้เราจะเติมวัตถุลงไปไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือเป็นแป้งนะคะ ศูนย์นะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำหนักของ ของน้ำนะคะ ว่าจะใช้กี่กรัมนะ สมมุติป้าปุ้มจะเอาสักแปดสิบกรัมแล้วกัน เอาเลย เอาเก้าสิบแล้วกันนะ เลย เห็นนะ ค่อยๆหยอด ตื้อ เก้าแปด เก้าเก้า อ่ะ ร้อย เห็นไหม อ่ะ เกินมาหน่อยนิดนึง ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำหนักของน้ำที่เราเติมเข้าไปไม่รวมกับภาชนะที่เราวางนะคะ มันจะใช้ง่ายเนาะ สะดวกสบายเราอะ เราไม่ต้องไปหาถ้วยตวงอะไรแบบนี้นะ เราก็ใช้ตาชั่งเนี่ยชั่ง เวลาเราทำพวกเบเกอรี่หรือว่าเมนูเครื่องดื่มก็ใช้ตาชั่งดิจิตอลได้เลยนะ ตั้งแต่มีตัวนี้มารู้สึกว่าป้าปุ้มใช้ชีวิตได้สะดวกสบายขึ้นนะ มันง่ายดีอะ เพียงเรามีภาชนะที่เราจะบรรจุของของเราอยู่แล้วเนี่ย เราก็แค่เรามาชั่งด้วยดิจิตอลเนี่ย อันนี้ อ่ะ ขอต้องเลือกกรัมก่อนนะ เดี๋ยวนะ ตัดค่าให้เหลือศูนย์ก่อน อ่ะ อันนี้ภาชนะรวมน้ำแล้ว ร้อยแปดสิบสองกรัม เพราะเมื่อกี้ชั่ง ชั่ง ชั่งภาชนะประมาณได้แปดสิบกรัมนะ ตัว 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 ตัวเหยือกถ้วยนี่ แปดสิบกรัม ลองไปหาซื้อใช้ดูนะป้าปุ้มว่ามีติดบ้านไว้ก็ดีนะ มัน มันมีประโยชน์อะ ชั่งน้ำหนักได้ถึงสิบกิโลใช่ไหมตัวนี้ รับน้ำหนักได้ถึงสิบกิโล แต่ปกติป้าปุ้มก็ใช้ไม่ถึงหรอกสิบกิโล แต่ว่าเวลา เอ่อ ถ้าเราส่งพัสดุเนอะ กล่องพัสดุเราแพ็ค แพ็คใส่กล่องเรียบร้อยแล้วเราก็มาชั่งน้ำหนักดู เราก็ไปหา หาน้ำหนักกับขนส่งที่เราจะไปส่งได้เนี่ยว่าประมาณค่า ค่าส่งเท่าไหร่เงี้ย เราก็จะรู้ว่าเรทค่าส่งเนี้ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหม มีติดไว้ก็ดีอะ ลองไปหาใช้ดูนะ ไม่แพงร้อย ร้อยสี่สิบเก้าเกือบเกือบร้อยห้าสิบบาท ก็จะมีค่าส่งด้วยนะ นี่ รู้สึกก็จะมีสาม สามสีให้เลือกนะ แล้วแต่เราชอบสีไหนนะ มีสีดำ อันนี้ป้าปุ้มจะเลือกเป็นเทาเข้มมานะ รู้สึกว่าจะมีเทาเทาอ่อนเทาเข้มแล้วก็สีดำสามสี โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ